สบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะ เมื่อนี้กลับมาพบกับสาวลอย Channel คือเก่า เมื่อนี้มาเบิ่งเอื้อยกินข้าวเนาะป้ากินข้าวบ่ได้นะ อีหล่ากินข้าวอย่างนี้
มีกับข้าว
ฮะ
มีค่ะ
มีกับข้าว
กินมี
โคโคกินมีก้อนเห็น
กับข้าว
กินมีก่อนข้าวดินนะ
Yeah.
นึกว่าอีปุ้ยสิมากินก่อนต่อ
นั่งกินจังซี่เลยสาดกับปู
อืม
กินแล้วนี่เลยบ่ลูกมักบ่ มักบ่ลูก มาสบายดีกันนะมีนาง
สวัสดี
สบายดีคือมืดเถอะวะ
น้อย
อืมมืดแฮง โลกกินข้าว มักแห้งแน่แกงหน่อไม้ได้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สดๆเลยดินนี่
ลายอยู่
เลยกินข้าวโอเค
สาวมาแต่ให้
เจ้ากินบ่นี่กับเจ้ากันนะ กินข้าวเจ้า อืมมีนางกินข้าวเก่งอะไรเจ้า อืมพี่น้องเอ้ย อีลากินต้มมี น้องปุ้ย
รู้ว่าจะกินอันนี้นำ
ก็ปูสาดเนี่ยเถอะ
แม่รู้ว่าจะกินอันนี้นำสุดท้ายก็อิ่ม
อืม
กินแล้วก็นำไป
กินมีอีกละ
ต่อ
แม่ว่าสิซื้ออันนั่นมากับบ่มีบอนเขาขายเขาบ่ขาย หมดแล้วบ่ไข่
มา
มากิน
เตี๋ยจัดการ
หมดเลย
หมดแล้วแตะหนึ่งเตะเตะหนึ่งมาจัดการ คนกินแตะหนึ่งมากินอีกแตะหนึ่ง
ก็ บ่เอาไว้ดีๆ แต่หนึ่งหกสิบพันละได้พวกเจ้า
ไปแล้วตื่นตื่นเช้าตื่นเช้ามาเกาะไข่กองละ
ไข่หั่นนะ
จะไม่มีกิน
ไข่แต่หนึ่งหกสิบละมากินหมดเลยซื้อมาให้ ยังแต่หนึ่งหมดเลยนะหมดละ
มาแล้ว มีชีวิตหมดแต่หนึ่ง ถ้าที่สองกินประมาณหน่วยหนึ่งสองหน่วยแหละ
มากินหมดเลย
ไอ้ประตูไว้ แจ๊กไฟใครประตูบนพัว
สิบ่ไว้สูงเว้ยคือบ่ไว้เทิงตู้หัน เสียดายเด้แต่หนึ่งหกสิบพันแต่หนึ่งร้อยกว่าละร้อยปลายละ ร้อยร้อยกับ ร้อยกับซาวบาท ร้อยกับซาวบาทป่ะ แม่นละร้อยซาวบาท ไข่ไข่ไก่แพงได้อยู่พี่นะ มัดกินข้าวแล้วลูก
มาดูมา
กินเลย
หอมมา
นั่งลงกินข้าว
นี่
อีแม่กินแล้วบ่ กินข้าวแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนื้อนี่แหละ
นั่งอยู่ในหมอนกินได้ละ
เฮากินแล้วเด้เฮาแกงหน่อไม้ไหล เอ้ยแกงใส่กระปูแดง พูดนะพี่น้องเอ้ย ในหม้อก็ แกงหน่อไม้ มีนากินหน่อไม้บ่เจ้า หน่อไม้บ่เจ้านะ ในมะอึนะพี่น้องไว้เฮ็ดแนวได้เนี่ย แม่ย่างไฟไว้ มันก็บ่เน่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็วิดมือวิดหนูอีกหนูมักมากินมันไตมาอันนี้ก็เป็นห่อน้อยๆในห่อผักกาดนะพี่น้อง ห่อผักกาด อันนี้แม่นหยังวะอยู่เทิงนั่น เออผักผักบัว แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เงินชันบัญชองแม่ก็ได้ แรงๆที่ได้แม่ก็เบิ่งงัวเบิ่งควาย ยามฟ้าฝนก็เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย นี่ก็อยู่นอกเฮือนก็เปรี้ยวนอก หอมไม่อย่างวะไฟจี้อย่างวะ
โอ้เท่านี้แหละเน็ตนะ
กับ กับ
เอา
สบายดีท่านผู้ชมเด้อ
สบายเด้
เอาน้องได้เจ้านี่นาทีเจ้าน้อง
สบายดีเด้
หึมันหายแล้วค่ะ
ป้า
ต้อมให้ยังเนี่ยนะ
น้ำไม่หลิน
มันทำไมเล่น เครื่องข่าวไพ่เนี่ยนะ ว้าเกี่ยมเครื่องเข่าเฮียแล้วของไพ่เนี่ย
ไอ้หมด
ของอีมอบ เรียบร้อยมีปื้มพร้อม อีนางเข้าเฮียนบ่ปีนี้ เฮ้ยบ่นาง นาง จะสิเข้าเฮียนบ่ปีนี้นะ บ่ ไปบ่มื้อนี้ปีนี้นะ โอ้ยขี้ตัวไปแต่หัวปีซื่อๆจับมือเดียวจะไปโรงเรียน ปุ๊บปุ้ยลูกเฮ็ดหยังอยู่เทิงน่ะ เบิ่งเครื่องเบิ่งของ น้องอัปเดตงานชานบ้านช่อง เป็นรถไทยคู่ใจ ขายเมดบ่อัน อันนั้นค่ะ มาอื้อขายเมดแล้วบ่
ง่าย
เขามาซื้อจากหน่วย
มันบูทำไมอ่ะแมวเป็นคนไก่
เขามาซื้อหลายอยู่อ่ะ
ไม่แต่ผู้เก่าและผู้โตมาถาม ทำชื่อตลอด ชื่อมันนี่กะ
บ่
แมวได้สี่สิบ
มีนี่นะ
ไล่หน่อยเติบ
อืม โอ้ได้ขายดีแล้วเนาะ ขายได้จักหน่วยอะทอมังเออ
ขายไม่เนี่ยจังว่า หน่วยหาพันได้เงินสี่สิบพัน
มื้อนี้นะบ่ได้ต่อติ
อีอีต่อละต่อกะ
ต่อ
มีแต่มันหน่วยหนึ่ง มันได้หน่วยอะไรสามหน่วยสิบสามหน่วยสิบพัน ขายสี่หน่วย อ่า
คันเขาต่อพี่เล็กก็บ่ต้องขาย มื้อมันมันๆนี่
มันแพงเนาะ
อืม มันบ่แม่นหยังดอกเงิน เขาต่อพี่ลึกโพด
ตรงตรง
เป็นนัวถุงหนึ่งก็บ่ได้สิบพันนะ
อืมสิบหกพันเนาะสิบห้า
เป็นนัวถุงหนึ่งสิบสองพันสิบสี่พัน
สิบหกสิบห้าสิบหก
อันนี้บางอื้อสามหน่วยสิบพันมันต้องขายกันจ้ะเขาต่อขนาดนั้นนะนะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินดีกว่า สิบพันพี่น้องสาวบาทนะสามหน่วยสามหน่วยสาวบาท มันก็พิลึกโพดเนาะเถอะเนาะ ก็บ่ขายก็บอกเลยบ่ขายเฮาก็บ่ได้สิอันนั้นไว้กินดีกว่า
ลิ้นน่ะบอกหลายๆนะ
หึ เห็น
ทำลาเมื่อเด็กเลยรถลาเมื่อ
มืดแล้วมันบ่อยู่อันนั้น
ยังซองคืออ่ะ
ลายอยู่บ่สองเครือ
อืมหลายอยู่ยังยังดิบยังเขียวอยู่ ประมาณเก้าสามสิบเก้าสามสิบไปไหนก็ถึงประมาณ
เอาน้องนะพี่น้องน้อยๆฉันก็เอาน้องเป็น
เรื่องข้างล่าง
ตอม ตอม เจ้าหะนะ เฮ้ยกินข้าวนะหมู
กินไปเยอะ
มันเพบ่กอกน้ำ
เพ่ เพ่มือนี้ไม่ได้ได้แล้วมือนี้จักเลยมือไม่ได้กิน กดก็ฮ้อนฮ้อนมากขึ้นน้ำฮ้อนนี่กดตัวเย็นก็ฮ้อนขึ้นน้ำฮ้อน
น้ำเย็น มันสด
แล้วก็มันหัวเนี่ยเงาเงาเปียกเบิดตื่นมาเช้านั้น
จะเห็นแม่แล้วเจ้าให้
ทางนึงมืดเลยน้ำนะมาก๊อบกินข้าว
ก็กินข้าวไหม
กอบเออกอบอาสัน ไอ้กล้อง เย้ย มานี่ดูเจ้านะ
มาถามไหม
เจ้านี่จื้อค่อยบ่ เจ้าเห็นแม่เจ้าให้บ่เมื่อกี้นี่เจ้าจะไปนะแม่บ่เมื่อกี้นี่นะ หึหึหึ หึยุงกัดมันบ่แถวนี้หน้านี่ ลูกหลานพี่น้อง จะได้สลอยสีเอาหลาน แม่มันกินข้าว แม่มันกินข้าว เอาหลาน บ่มีไผมานอนสาว
นอนรถนอนรถ ออกไปนอนเล่นอีนางมานอนอยู่ นอนคืนนึงบ่สองคืนอีนางกับลุงกับพ่อ
กินหลายแท้
มาหน้ากินข้าว
เดี๋ยวสิพาต้อมสิพามอดมานอนเออพาอันกอบมานอนอยู่พี่เบิ่งมือได้จะหน่อยก็ได้มือละ
ข้าวเปียก
มาถ่าโทรศัพท์มาก่อน
แล้วก็กินนม
นี่แหละพี่น้องสั้นๆบัญชองพ่อแม่พี่น้องลูกหลานกินข้าวกินน้ำธรรมดาธรรมดานี่นะพี่น้องน้อยๆนี่กินข้าวกับแกงหน่อไม้บ่มีซีนบ่มีปลานะพี่น้องกินแบบนี้แหละ สบาย เอาโทษเจ้ากับปูซาดแน่เลย ปูกินข้าวกินน้ำกินแล้วแล้วก็กู้ เบิ่งแม่นะ พี่น้อง เฮ็ดกับงัวเราค่ะ
ไปกระลูด
แม่สาวลอย เป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ของเราเนาะค่ะ
ปังปังปังเอาปัง
มาอิ่มแล้ว
ไอ้ บักไอ้ต้อมไอ้มอด โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็คลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้บ่มีสาระอิหยังมาลิ้นมา เบิ่งลูกเบิ่งหลานซื่อๆพี่น้อง โอเคบ๊ายบาย